มื้อนี้ออกมาทั้งทออกมาทั้งหัวทั้งสวนพี่น้อง แต่ตอนนี้นั่งพักก่อน นั่งตากอากาศก่อนพี่น้อง เฮ็ดคลิปตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กะ ดีขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง คิดว่าจะเฮาสิบ่ได้เงินพ่อใหญ่มาก เฮากับมีเพื่อนมีหมู่พี่น้อง สวัสดีทักทายกับพี่กับน้องก่อน มื้อนี้ก็อยากเว้าถึงเรื่องเก่าๆ สวัสดีคือเก่าพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่ สวัสดีคือเก่าพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่ ปีหนึ่งล่ะพี่น้อง ปีหนึ่งเต็มๆ ครบรอบเดือนสิงหา แต่ก็ยังบ่ทันมีหยังกล้าแสดงออก ทักทายกับพี่กับน้อง ก็อยากบอกพี่น้องว่า ผู้บ่ทันได้ผ่านก็สู้เด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปเฮ็ดไป ถึงบางคลิปก็บ่พอสิบพี่น้อง แต่ก็เล่นก็สู้มาจนฮอดทุกมื้อนี้ ขอขอบคุณเด้อ ออกมาทั้งหัวทั้งสวนพี่น้อง แต่ตอนนี้นั่งพักก่อน นั่งตากอากาศก่อนพี่น้อง สวัสดีทักทายกับพี่กับน้องก่อน มื้อนี้ก็อยากเว้าถึงเรื่องเก่าๆพี่น้องเด้อ ปีหนึ่งล่ะพี่น้อง ปีหนึ่งเต็มๆ ครบรอบเดือนสิงหา แต่ก็ยังบ่ทันมีหยังพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่ซอยคอมเมนต์คอยสนับสนุนพี่น้อง มื้อนี้ออกมาทั้งทน้องเด้อ เฮ็ดคลิปตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กะ ดีขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง คิดว่าจะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่ซอยคอมเมนต์คอยสนับสนุนพี่น้อง บางคลิปก็บ่พอสิบพี่น้อง แต่ก็เล่นกระสู้มาจนฮอดทุกมื้อนี้ ขอขอบคุณเด้อ กล้าแสดงออก ทักทายกับพี่กับน้อง เฮ็ดคลิปตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กะ ดีขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง คิดว่าจะเออผู้ที่อุดหนุน ผู้ที่กดไลค์กดติดตาม แต่ก่อนก็เฮ็ดส่วนอื่นๆก็บ่ทันมีพี่น้อง คลิปตะมุตะมิ คลิปร้อยสองร้อยพี่น้อง แต่ก่อนสิสิเว้าอิหยังก็ต้องคิดซะก่อนพี่น้อง เขียนสคริปต์ไปนำ แต่ตอนนี้ สู้ต่อไป พี่น้อง มีเพื่อนมีหมู่ สวัสดีทักทาย บางคลิปก็บ่พอสิบพี่น้อง แต่ก็เล่นกระสู้มาจนฮอดทุกมื้อนี้ ขอขอบคุณเด้อ มันแดดแห้ง แดดจัด นั่งตากอากาศก่อน ของดีขึ้น กล้าเว้ากล้าแสดงออก สวัสดีทักทายกับพี่กับน้องก่อน มื้อนี้ก็อยากเว้าถึงเรื่องเก่าๆ มีเพื่อนมีหมู่ สวัสดีทักทาย สวัสดีคือเก่าพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ปีหนึ่งล่ะพี่น้อง ปีหนึ่งเต็มเต็มครบรอบเดือนสิงหา แต่ก็ยังบ่ทันมีหยัง แต่ก่อนสิสิเว้าอิหยังก็ต้องคิดซะก่อนพี่น้อง เขียนสคริปต์ไปนำ แต่ตอนนี้น้องเด้อ ออกมาฮั้วมาสวน จั่งใดล่ะพี่น้อง ฟ้าฝนก็คือมาบ่ตกบาดนี้ เกิดขึ้นดอกพี่น้อง ได้โฆษณาสตรีม พี่น้อง แม่ลาเองก็เฮ็ดคลิปมาได้ เกิดขึ้นดอกพี่น้อง ได้โฆษณาสตรีม ออกมาทั้งฮั้วทั้งสวนพี่น้อง แต่ตอนนี้นั่งพักก่อน นั่งตากอากาศก่อนพี่น้อง มื้อนี้ออกมาทั้งพี่น้องเด้อ น้องเด้อ สวัสดีคือเก่าพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่ มื้อนี้ออกมาทั้ง มื้อนี้ออกมาทั้ง สู้ต่อไป พี่น้อง เออ ผู้ที่อุดหนุน ผู้ที่กดไลค์กดติดตาม แต่ก่อนก็เฮ็ด มันแดดแฮง แดดจัด นั่งตากอากาศก่อน สวัสดีคือเก่าพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่เกิดขึ้นดอกพี่น้อง ได้โฆษณาสตรีม กล้าแสดงออก ทักทายกับพี่กับน้อง มันแดดแฮง แดดจัด นั่งตากอากาศก่อน ก็อยากบอกพี่น้องว่า ผู้บ่ทันได้ผ่านก็สู้เด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปเฮ็ดไป ถึงมันแดดแฮง แดดจัด นั่งตากอากาศก่อน สวัสดีทักทายกับพี่กับน้องก่อน มื้อนี้ก็อยากเว้าถึงเรื่องเก่าๆเฮ็ดคลิปตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง คิดว่าจะเกิดขึ้นดอกพี่น้อง ได้โฆษณาสตรีม มีเพื่อนมีหมู่ สวัสดีทักทาย สู้ต่อไป พี่น้อง เออ ผู้ที่อุดหนุน ผู้ที่กดไลค์กดติดตาม